สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว อันนี้พามาดูครับ รถเกี่ยวคูโบต้าอุ้ม รถอุ้มครับ DC 70 ถ่ายข้าวนะครับ ขับโดยแทนเหวอนะฮะ
อีกเอาลงมา อีกเอาอีก
อันนี้น้องบอลครับ น้องบอล Facebook ครับ บารอนครับผม บารอน เราพามาดูครับ รถเกี่ยว ถ่ายข้าว เต็มอุ้มแล้วครับ พอดี5 ไร่ครับ เต็มอุ้มหนึ่ง ได้อุ้มหนึ่ง
เลยไปเลย
รถอุ้ม DC 70นะ ขับโดยแทนหรือ Facebook น้องแทนนะฮะ เฮ้ย ไปถึงยังมาน่ะ
แล้วใช่ ต่อ
รถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับ DC 70 ถ่ายข้าวครับผม โอ้ เม็ดหญ้าเยอะครับนี่ข้าว เป็นรถอุ้มนะครับผม เดี๋ยวพามาดู รถอุ้มเกี่ยว DC คันนี้ผมว่าจะรีวิวตั้งแต่ปีที่แล้วครับ แกออกมามือหนึ่ง รถใหม่นะครับ รถใหม่ ปีที่แล้ว เพิ่งออกมาปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วแกได้600ไร่ ผมถามแกอยู่ นะครับ เจ้าของรถ นาตุ้ยครับ รถคันนี้ รถนาตุ้ย โอ้ ถ่ายข้าว ฮะ ถ่ายข้าวนำเหรอ
เพื่อนเกี่ยวนะ ก็ต้องไม่เลือกกระดกนะสิ
โอ้ ข้าวไหลเดียวข้าว
ไอ้แม่กู้ ตาเหล่มาแห้งนะมันตายตาเหล่ ตาเหล่ ตาเหล่
จอดอยู่ในรถเกี่ยวเก้า
ครับนี่เจ้าของรถครับนาตุ้ย
แปดตัด
เก้า
ได้จักไรหรือเปล่า ได้จักไรล่ะ
30 35น่ะ
อ๋อ35ปีนี้ได้เริ่มได้ไม่เยอะเท่าไหร่ข้าวน้อย นาบางที่ก็ไม่ได้ข้าวเลยครับผม
ไอ้มานะมันจะพูดหรอก แม่ใครพูดถามเขาแล้ว
ไปใส่นี่
ก็ถ่ายบอกตาเขา
ตาเขา มาดูว่าถ่ายข้าวกี่นาทีครับหมด โอ้แป๊บเดียวนี่หมดนี่แล้ว เร็วเหมือนกันนะครับ โอ่งแล้วนี่ เกษตรรุ่งเรืองครับผม อันนี้เป็นรถ KOBOTA นะครับ KOBOTA DC 70 G ครับ G Plus อันนี้ก็ประมาณ1อุ้มครับอุ้ม800กิโลครับผม ใกล้จะเต็มแล้วแป๊บเดียว ใกล้จะหมดแล้วครับ มันจะเต็มแล้ว ใกล้จะหมดแล้วครับใกล้จะหมดตู้แล้ว ขับโดยแทนเวอร์ครับแทน หมดตู้แล้วครับผม นี่ครับแทนเวอร์ครับติดตามได้นะครับผม Facebook แทนเวอร์ น้องแทนครับคนขับ เกาะยังงามไหมนะ โอเคครับหมดแล้วเรียบร้อย
แล้วมันบอกยังเหลือเพียวเลย
หายไปต่อของไผ่เองนี่ ของไผ่
เรื่องของ
ของมาเต็ง
ต่อ
อันนี้ครับน้องแทนครับน้องแทนเวอร์ครับคนขับ
โอ้ไม่ใช่
ไอ้อายทำไมนี่แหละเดี๋ยวก็เป็นคนดังแล้ว แท้คือย่านแต่ว่า ฮะ
เตอร์เวิร์ดเลยก็ได้มีเวลาปล่อยมาด้วย
ฮะ
เตอร์เบิร์ด
สเตอร์เบิร์ด
ไม่ได้
บอกว่าเวลาเลี้ยวไอ้ฟังอยู่มันเกิ
เฮ้ยมันดังปังปังปังเหรอ
ด เพราะว่าโตเลี้ยวเวลาเลี้ยวโต
ปิดไง
บิดโตแห้งบด พยายามจะบิดโตแห้ง
ดิ้นใจนี่สั่งเลยพอมันเบิดแล้วกันหน้าบ่เป็นหยังดอก
ดิน นั่นบ่เป็นหยังน้ำบ่เป็นหยัง
เบิดแน่อยู่นะกำลังอยู่
แต่น้ำก็บ่แน่นอนได้ขี้ดินห้องเฟื่อง ห้องแน่ก็ดีบ่ดีหลุดเลยเด้
นี่อยู่ ซื้อมาไว้เหรอแต่บ่ได้เปลี่ยน
เอ้ยเอาเงินก่อน
เปลี่ยนเพิ่มเลย
เจ้านี้เสร็จแล้วครับ5 ไร่ ไอ้ต่ออีกเจ้าข้างๆครับผม เจ้าของนามารอแล้ว
เอาละมาลองลอง ลองผมมาก่อน
เอาบ่นี่เอาบ่นี่
เอาอย่าง
เอาบ่บ่เกี่ยวบ่ถาม
ยกลอกเก่งทางมาแท้ไปแล้ว
บอกเกี่ยวเราสิมา
เกตกันแท้ไม่ว่า
การแล่นนี่ข้ามไปอยู่คนนี้กันโรงงานนี่ไปเลยก็ได้
นี่มอง งานที่สองนี่นะ
งานที่สองมันก็มีทางลง
ประมาณสัก3-4 ผ้า
มันจะมีมันเขา
มองไอเหยียบนาไว้มันจะเป็นน้ำ
ไม่ได้สู้นอกกระแท
เดี๋ยวจะไปเยี่ยงไฟบอก
ออกไปกับ
โอ้มาจะได้บ่หมอแบตมา
เขาอยู่
โอ้ย
หาซื้อสูบใคร มึงหูจักซื้อมึงเกาะซื้อได้สูบเลยวะ
โอ้ไปดีละ ได้กูมาเนี่ย
เสร็จแล้วนี่จะลงงานข้างๆต่อเลยครับผม นะครับ KOBOTA DC 70เป็นรถอุ้มนะครับ ผม ลองเดี๋ยวรอดูว่าปีนี้แกจะได้กี่ไร่ปีที่แล้วแกได้600ไร่ครับออกมาปีแรก ก็มีแต่ญาติพี่น้องกันครับขับ นี่ก็หลานแกครับ แทนครับ นี่ก็หลานแกบ้านติดกันครับผมญาติกัน ไม่พ่อน้องแทนก็แทนขับเอง แต่กลางวันแทนน่าจะไม่ได้ขับแทนไปโรงเรียนเพราะตอนเย็นมาก็มาขับแทนพ่อ เพราะน้องเขายังเรียนอยู่ครับ เรียนอยู่ที่เมืองสุรินทร์ครับผม Facebook ชื่อแทนเหวอครับติดตามกันได้นะครับผม KOBOTA นะครับอุ้ม DC 70ครับผม คันนี้ มีร่องรอยแล้วครับบาดแผลธรรมดาครับรถใช้งานมันต้องมีบาดแผลอยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่คนมันขึ้นอยู่กับคนใช้นะครับว่าจะใช้ระวังหรือเปล่า กับพื้นนาแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
นี่หาจะสิโง่นี่ ไม่เหรอมึง
บ่
มาโอเคครับเดี๋ยวเขาไปลง นี่ครับเจ้าของแกมารอแล้ว ข้างๆ โอเคครับไปแล้วครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ